อาการแจ้งเตือนคือไฟ Timer กระพริบถี่ๆ มีแต่ลมออกมาไม่มีความเย็นแล้วแอร์ก็ดับไป
สวัสดีครับผม วันนี้มาซ่อมแอร์พานานะครับผม CU-PS13PKT นะครับ อาการคือ ไม่มีความเย็นนะครับ ข้างในไม่มีความเย็น ก็ test ดูเมื่อกี้ก็ แอร์ไม่ทำงานนะครับ ลองเสียบปลั๊ก ขึ้นเบรกเกอร์ ครับ สตาร์ทแล้วนะครับ หลอดกินกระแส แต่พัดลมไม่มีแรงหมุนนะครับ เมื่อกี้ไม่หมุนเลย พอดีผมใช้มือช่วยหมุน เดี๋ยวรอดูว่ามันจะทำงานปกติไหม พัดลมเบามากนะครับ ปกติต้องกินกระแสที่ 4.6 นะครับ ตาม nameplate ตอนนี้ก็เปิดฝานะครับ เพื่อที่จะ เช็คบอร์ดนะครับผม โอ้ย แกะยากจังเลย
มันเนี่ย
เดี๋ยววัดให้ดูครับ <laughs> C C S ตัวนี้ C fan motor
อืม
นี่ครับตัวเสียคือ C capacitor fan motor นะครับ บอกตรงนี้ เดี๋ยวจะเอามันออกมาดู
มีที่สอบเป็นแบบนี้ก็มีเหรอ ที่สอบเป็นแบบนี้ก็มีอีก
ไม่ที่ซับมันก็เป็นอย่างอะ นี่ครับตัวเสีย
ที่หาไปเตียงลง
เอาน้ำแรงดันสูงไป วัดกับแปลง มันก็จะเป็นแนวเนี่ยของไม้อะ
ไม่ขึ้นเลย ค่า2ไมโคร
ทำการเปลี่ยน cap run พัดลมเป็นอันเรียบร้อย
ว่าถอดแผง
ถอดแผงไปได้ถอดแผงนี่ นานแล้วผมอ่ะ
OPC นี่ทำ process ไหนอะคะ
แจ้ง
จะได้ทำมันนี่ก้าบัตรกงบัตรกีอย่างมันนี่มีก่อนมีก้าเหรอ
เอาไม่ได้ทำจ้ะแต่มีอยู่
เปิดเลย โอ้ ดีแล้ว
ต้องเบอร์นี้ค่ะ
ครับ นี่นะครับตัวเสีย คาปาซิเตอร์ 2 ไมโครฟารัดนะครับบวมเป่ง โอละลาย <laughs> ตัวเสีย
อืม
ละลายออกมาเลย
อืม
เสร็จเรียบร้อยแอร์เย็นประกอบกลับได้